ก็หมูจุ่มที่เพชรบูรณ์นะคะ ก็หมูจุ่มที่เพชรบูรณ์นะคะ ช่องแนนนี่ชายานะคะ ตามนี้เลยนะคะเชิญเลยค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะคะ เมืองเพชรบูรณ์เมืองแห่งมะขามหวานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ถนนในเมืองนะคะ ก็ผ่านจะไปผ่านศาลหลักเมืองเพื่อไหว้เป็นที่ สิริมงคลกันก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปทำธุระในเมืองนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะศาลหลักเมืองเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนสระบุรีหล่มสักนะคะ ทางที่จะไปเขาค้อค่ะ ก็จะผ่านโรงเรียนผ่านศูนย์ราชการอะไรมากมายนะคะ แต่วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปร้านเพื่อนแนนนี่กันนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่า หมูจุ่มนะคะ เป็นร้านเพื่อนสนิทกันมากเลยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนน่ารักมากๆนะคะ ก็ชวนกันมากินที่ร้านนี้ประจำเลยนะคะ เพื่อนๆ หาที่จอดกันเลยเราถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่าจอดแล้วเราก็เข้ามาในร้านกัน เห็นไหมคะ มีโต๊ะมากมายรองรับเพื่อนๆ ได้เป็นครอบครัวเป็นบริษัทห้างร้านก็มากันได้เลยนะคะ เพราะที่รองรับเยอะแยะแต่วันนี้เราจะไปร้านหมูจุ่มในโซนของ ห้องแอร์ค่ะ เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถเป็นสัดส่วนตัวได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะนะคะ Happy Birthday นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลองนั่งในห้องแอร์เย็นๆกันบ้างนะคะ อากาศร้อนๆก็มีที่นั่งให้เพียงพอกับความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ รองรับคนได้เกือบ ยี่สิบ คนเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ อำนวยความสะดวกขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ดูสิ ห้องแอร์มีห้องมีทีวีคาราโอเกะแบบนี้หาที่ไหนล่ะคะ หาที่นี่เลยค่ะ หมูจุ่มเพชรบูรณ์นี่หม้อหม้อหม้อมาลงแล้ว ไม่ใช่หม้อแม่นาคนะ หม้อสุกี้ค่ะ หรือหม้อหมูจุ่มนั่นเองนะคะเพื่อนๆมาแล้วมาเสิร์ฟแล้วเห็นไหมคะ ชุดนี้นะคะ โอ้โห มีทั้งหมึก กุ้ง ตับ หมู ผักก็โอ้โห ขนาดนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มานะคะ น้ำจิ้ม สุกี้ก็มีนะเพื่อนๆโหหลากหลายน้ำจิ้มให้เราได้เลือกกินกันได้เลย อยากให้เพื่อนมันนั่งกินด้วยกันเยอะๆจังเลย นี่นี่เซตนี้ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาทไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะจุ่มจุ่มจุ่มกันไปเนี่ยประเดิมด้วยตับด้วย หมูนะคะด้วยปลาหมึกนะคะโอ้โหมีหลายอย่างมากเลยน้ำซุปเขาเนี่ยเข้มข้นมากนะคะอร่อยลิ้นละมุนปาก
กับสองแปง นะเออกดไลค์ให้หนูด้วยนะ
กินทีไรนะคะต้องจุ่มแล้วก็ดื่มน้ำซุปไปด้วยกันในพร้อมๆกันเลยละค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราลงแต่เนื้อกันก่อนละกันอยากกินเนื้อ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 หิวจังเลยเพื่อนๆดูสิคะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆทั้งร้อนทั้งอร่อยนี่นี่ไม่กล้ากินกินซดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละค่ะเด็ดสุดๆเลยนะคะน้ำจิ้มเขาก็จะนัวลิ้นนะคะเปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะกำลังพอดีเลยสุดยอดค่ะเพื่อนดูสิคะเพื่อนๆเป็นยังไงคะวันนี้มาชิมกันที่หมูจุ่มเพชรบูรณ์นะคะรับรองเด็ดค่ะ
ส่งให้ลูกๆหลาน
เด็ดแน่ๆนี่นี่ น้ำซุปร้อนๆนี่ใส่ผักแล้วค่ะ
ก็หมูจุ่ม
อร่อยมากเลย
ที่เพชรบูรณ์นะคะสถานที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆมาชวนมาชิมกันได้เลยนะคะมากันเยอะมีส่วนลดให้แน่นอนค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ แนนนี่ชายานะคะตามนี้เลยนะคะเชิญเลยค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะน่ากินไหมเอ่ยเพื่อนๆจะกินให้ดูเนาะอร่อยจังเลย นี่ค่ะก็มาหาพี่โต้งก่อนกลับกันนิดนึงนะคะพี่โต้งน่ารักมาก ปิดท้ายมาถ่ายรูปกับเพื่อนเลิฟหน่อยเพื่อนนุ้ยเพื่อนนุ้ยแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ